สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระเกตุย้ายราศีเข้าสู่ภพเรือน สุภะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีมังกรจะเกิดผลในด้านใดบ้าง ดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวของจิตวิญญาณ เป็นดาวของอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็เป็นในเรื่องของ การเข้าไปกระตุ้นในภพนั้นๆ เมื่อเข้าไปสถิตภพไหนก็จะไปกระตุ้นภพนั้น แล้วถ้ามีดาวอยู่ในภพนั้นก็ไปกระตุ้นดาวนั้นด้วยเหมือนกัน แล้วก็ยังเล็งไปที่ภพเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศี มังกรด้วย ซึ่งมีดาวราหูและก็ดาวพระศุกร์อยู่ ก็มีในเรื่องของ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทน การงานของคุณ แล้วก็เป็นดาวตัวแทน ปุตตะการเริ่มต้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆ หรือมี เรื่องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานแบบนั้นก็เป็นไปได้ มี ในเรื่องของ การเงินเข้ามา เพราะว่าการเงินดาวภพเรือนการเงินของคุณก็คือดาวพระราหู เล็งกัน มีเกณฑ์จะได้โชคโอกาส โชคลาภฟุกๆแบบนั้นก็เป็นไปได้ มีเกณฑ์ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีเกณฑ์ได้เงินเยอะขึ้น หรือ มีเกณฑ์ได้เสียเงินก็ได้ แต่ โดยรวมแล้วจะมีเรื่องดีๆเข้ามามากกว่าด้านเสียนะคะ มีเกณฑ์การได้สังคมวงกว้างได้เงินก้อนใหม่ๆเข้ามา ทำกิจการงานใดในช่วงนี้ประสบความสำเร็จได้แบบราบรื่น แล้วก็มี ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือ ดาวพระเกตุไปกระตุ้นทำให้คุณอยากจะได้ อยากจะมี อยากจะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นมากขึ้น แล้วก็เหมือนกับคุณจะยุ่งมากๆ ช่วงนี้อาจจะเดินทางเยอะด้วย มีเกณฑ์การได้ออกสังคมมากขึ้น จะไม่เก็บเนื้อเก็บตัวอีกต่อไป หรือคุณจะมีเซนส์แรงด้วยในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ทาโร่ว่าจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ หรือจะดูควบคู่กันไปเลยก็ได้นะคะ เพื่อความแม่นยำเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ ราชินีถือดาบ ความมั่นใจ ความเด็ดขาด แล้วก็ภาวะของการเป็นผู้นำ Three of Wands การเดินทาง การขยับขยาย การเติบโตในเรื่องของการงาน Four of Swords การเดินทาง การพักผ่อนแบบนั้นก็ได้นะคะ Hangman Knight of Pentacles สองไม้เท้า บางท่านก็รอการเดินทางเนาะ รอการเดินทาง รอการขยับขยาย Two of Pentacles Three of Cups โอ้ King of Wands ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า สุภาทัพตัว เหมือนกับว่าดาวพระเกตุไปกระตุ้นในเรื่องของการขยันหมั่นเพียร การกระตือรือร้น แล้วก็นำความสำเร็จมาหาคุณนะคะ ว้าว ความสำเร็จ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา การได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของงาน การได้รางวัลในส่วนของการทำงาน รางวัลนั้นอาจจะเป็นในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นก็เป็นไปได้ เพราะมีเกณฑ์การถูกรอสัมภาษณ์ รอเรียกตัว หรือรอตำแหน่งใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงการได้ย้ายไปอยู่ถิ่นใหม่ หรือคุณอาจจะวางแผนชีวิตในบริบทใหม่ของคุณก็ได้ บางท่านก็อาจจะออกจากงานเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ให้กับตัวเอง บางท่านก็อาจจะเป็นการออกจากงานเก่าเพื่อเป็นการเปิดกิจการร้านค้าเป็นของตัวเองแบบนั้นก็ได้ อาจจะเปิดธุรกิจใหม่อะไรแบบนั้น เพราะว่าดาวพระเกตุเข้าไปกระตุ้นทำให้คุณอยากจะเป็นเจ้านายตัวเองอ่ะเพราะด้วยความสามารถด้วยความรู้ด้วยสิ่งต่างๆที่คุณสะสมประสบการณ์มา อาจจะไม่อยากเป็นลูกน้อง ไม่อยากเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาอะไรแบบนั้นนะคะ ดูมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ดังหวัง เหมือนไม่ต้องแบกรับอะไรที่มันเยอะ แต่ว่าสามารถที่จะผ่อนคลาย มีอารมณ์ที่รู้สึกว่าอยากจะปลดปล่อยได้มากขึ้น หรือไม่ก็รู้สึกวางใจมากขึ้นกับการวางแผนชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกันให้คำว่าศักยภาพขึ้นมา ใฝ่ฝัน แล้วก็แรงดึงดูด น่าจะมีส่วนของการแก้ปัญหา คุณอยู่ในบริบทที่เคยมีปัญหามากๆเนาะก่อนหน้านี้ ปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัว ปัญหาการกินอยู่ ปัญหาเรื่องของการเงิน เป็นหนี้เป็นสินมันเหมือนกับเป็นปัญหาที่มันผูกพันพัวพันอีลุงตุงนางหมด หรือไม่คุณก็เหมือนกับชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะในเรื่องของการเงิน พยายามที่จะหลุดพ้น พยายามที่จะหาทางออก พยายามที่จะทำงานให้หนักขึ้น แล้วก็หาเงินให้มากขึ้นหลากหลายช่องทางอะไรแบบนั้น คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ แต่ว่าอาจจะเสียเงินไปกับการต้อง เหมือนแบกภาระไว้เยอะ ภาระของบ้าน ภาระของรถ ภาระของครอบครัว มันมีเรื่องของการจ่าย จนทำให้คุณต้องเหมือนกับ พยายามแอคทีฟตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนเนาะ การลงทุนการกล้าได้กล้าเสียในเรื่องของการ ต่อยอดในเรื่องของการเงินก็ได้ คุณอาจจะเป็นนักลงทุนตัวยงอย่างที่บอก ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะประคับประคองชีวิตของคุณในเรื่องของการ ทำงานการหาเงินของคุณติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะชอบกินชอบดื่มอะไรแบบนั้น อาจจะเสียเงินไปกับตรงนั้น เพราะด้วยเรื่องของการแบบอยากจะ บางครั้งก็อยากจะปลดปล่อยอารมณ์บ้างเนาะ ก็อาจจะเข้าสังคม อาจจะเสียเงินกับสังคมมาก่อนหน้านี้ที่คุณอาจจะต้องแบบ เหมือนทุกๆอย่างมันอยู่ที่คุณนะคุณเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบหลายๆอย่าง ในช่วงนี้อารมณ์ของคุณดู มั่นคงมากขึ้น แล้วก็ตั้งใจกว่าเดิมอีก คือขยันกว่าเดิม ตั้งใจกว่าเดิม พยายามที่จะ ตึกตอง คิดวางแผนนู้นวางแผนนี้เพื่อให้ตัวเองเติบโต คุณเป็นคนที่ มีความอดทนสูง มีความพยายามสูง รอกับโอกาสที่จะขยับขยายหรือรอโอกาสของการได้ช่องทางใหม่ๆ หรืออาจจะ เหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลองอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ดาวพระเกตุมากระตุ้นให้คุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้น การเติบโตในเรื่องของการงานมากขึ้น หรืออาจจะทำงานเพิ่มขึ้น งานเกี่ยวกับสายงานต่างประเทศ หรือ เกี่ยวกับโลกออนไลน์ หรือเปิดตัวเองในวงสังคมมากขึ้นอะไรแบบนั้น ดูคุณ มุ่งมั่นตั้งใจหรือไม่เก็บตัวเหมือนเดิมเนาะ ออกมาสู่โลกภายนอกหรือพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านกับ ปัญหาต่างๆให้ได้ คุณดูมีเกณฑ์วางแผนกับบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณ อาจจะหาช่องทางใหม่ๆ การเติบโตในเรื่องของการงาน เพราะว่าการงานดูโดดเด่นมาก ถ้าคุณเคยเก็บตัว ตอนนี้คุณจะเข้าสังคม คุณจะ เปิด connection ของคุณให้คนอื่นได้รู้จัก เหมือนสร้างแบรนด์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อให้คนอื่นรู้จักคุณ คุณมีเกณฑ์มีชื่อเสียง มีเกณฑ์ที่คุณจะเติบโต เกิดขึ้น ได้คู่สัญญา ได้คู่มิตรดี หรือได้ ทำตามฝันให้เป็นจริง บางท่านก็ฝันมานานแล้ว อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเอง หรืออยากจะเติบโต หรือ อยากจะมีความรักก็ได้ในบางท่าน เพราะไพ่ของความรักก็ยังมีขึ้นมาเนาะ แรงดึงดูด ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ค่ะ ทำอะไรดูง่ายขึ้น ทำอะไรดูเติบโต ได้ดังฝัน ได้ดังหวังมากขึ้น หรือ ชีวิตที่ดู มันมีความสงบมากขึ้นก็ได้ผ่านอุปสรรคต่างๆมาก็เยอะเป็นช่วงที่คุณได้พักผ่อน แล้วก็เหมือนกับก้าวข้ามผ่านปัญหาไป ได้อะค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้เนาะอาจจะรู้สึกว่าขยับตัวไม่ได้เลยมีแต่ปัญหา ที่มันตึงมากๆต้องหาเงินจ่ายค่าบ้านค่ารถ ค่ากินก็ยังไม่พอเป็นช่วงของการหมุนเงินมาก่อนหน้านี้ตอนนี้คุณน่าจะวางใจได้บ้าง อาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าใช้จ่ายได้สบายๆแต่คุณก็วางใจได้ได้เที่ยวได้บ้างอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่ขยายนะคะ ในส่วนของการงานของคุณเป็นอย่างไรคะชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในภพเรือน สุภะของชาวลัคนาราศีมังกรคะ เอื้อเฟื้อโอ้มีเกณฑ์จะได้เงินนะถ้าคุณจะได้ทำ โรงทานหรือเอื้อเฟื้อเงินให้กับคนอื่นคุณจะต้องมีเงินก่อนเนาะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินมากขึ้นเป็นช่วงที่การเงินการทองดูเข้ามาดีนะคะ เป็นช่วงที่ได้พักผ่อน ได้เงินได้ทองแล้วก็เป็นช่วงที่ โชคชะตา เหมือนกับว่าคุณจะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานบางท่านได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้งานผู้ใหญ่ให้การแก้ไขปัญหาหรือ เป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทางไปนอกสถานที่มากขึ้นเกี่ยวกับงานแล้วได้ไปเที่ยวด้วยอะไรแบบนั้นมันจะเป็นพ่วงๆกันไปเนาะเหมือนโชคชะตาของคุณในเรื่องของงานดู มีเกณฑ์การได้เติบโต เหมือนช่วงนี้คุณจะขยัน แล้วก็งานเข้าเยอะค่ะ หึงหวง คุณจะมีเสน่ห์ การเดินทางการดีลงานของคุณดูราบรื่นคุณจะเหมือนกับผูกมัดกับ ลูกค้าหรือสามารถที่จะ ดึงดูดหรือโน้มน้าวจิตใจของลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญา คู่หุ้นส่วนแบบนั้นได้ทำให้การงานดูเติบโตการงานดูราบรื่นปิดจ็อบปิดดีลได้แล้วก็มีเกณฑ์ที่ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับ งานฝีมืองาน handmade หรืองานที่คุณจะต้องทำคนเดียวค่ะมีเกณฑ์เติบโตมีเกณฑ์เป็นที่รู้จักมากๆแล้วก็วงสังคม ดูเกื้อหนุนคุณนะคะ รู้สึกว่าคุณจะถูกอุปถัมภ์ แล้วก็จะมีคู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาเยอะในช่วงนี้ เหมือนกับถ้าใครทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของขายอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินเป็นนายหน้าต่างๆดูประสบความสำเร็จได้ได้ลูกค้าได้การปิดจ็อบปิดดีลได้เหมือนคุณพูดอะไรแล้ว คนที่ฟังรับฟังคุณเชื่อมั่นในตัวคุณคุณมีเครดิตด้วยนะคะในช่วงนี้แล้วก็เป็นช่วงที่ได้พักผ่อน เดินทางแล้วจะนำความโชคดีมาให้คุณเดินทางหรือเปิดโอกาสให้คุณไปสู่โลกกว้าง connection ใหม่ๆมีเกณฑ์ได้ลูกค้ามีเกณฑ์ได้ เหมือนคุณ ทำอะไรแบบ ฉายเดี่ยวหรือ ทำอะไรด้วยตัวของคุณเองอะหรือบางท่านถ้าทำงานเกี่ยวกับในส่วนของทำงานประจำคุณดูโดดเด่นในสายงานของคุณนะคะเพราะว่าฝีมือของคุณ ศักยภาพของคุณมันถูกหนุนหรือไม่ก็คุณแสดงได้ดีค่ะแสดงศักยภาพได้ดี เป็นจุดสนใจ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะไพ่ขึ้นดีมากๆมีเกณฑ์จะถูกแบบ ไว้วางใจให้ได้รับทำงานอะไรที่มันแบบยากๆได้ด้วยแล้วก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเพราะว่าการเติบโตเกิดขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินโอ้ยร้าวราน สามดาบเกิดขึ้นมีเกณฑ์เสียเงินเนาะเสียเงินไปกับ บางท่านเสียเงินกับการ ไว้ใจคนก็ได้ พยายามถ้าในเรื่องของการเงินต้องละเอียดรอบคอบนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะโดนหักหลังได้ในเรื่องของการเงิน ภาวะการเป็นผู้นำคุณต้องวางแผนนะคะ Emperor ขึ้นมาการเงินที่มั่งคั่งมั่นคงแต่คุณจะต้องวางแผนดีๆเพราะมันมีเกณฑ์เสียเงินโดยใช้เหตุเสียเงินด้วยสุขภาพของคุณก็ได้เสียเงินจากการถูกหลอกถูกโกงก็เป็นไปได้ เอาแต่ใจ สามไม้เท้าความหวัง แล้วก็ความเป็นแม่บางท่านอาจจะ เสียเงินกับ คุณแม่หรือ ช่วงนี้คุณมีเงินเข้าเยอะนะมันมีความมั่นคงโอ้ Emperor ขึ้นมาแล้วก็ Empress ขึ้นมา คุณจะได้เงินก้อนใหญ่มีความมั่นคงในเรื่องของรายได้ แล้วก็เหมือนกับคุณจะ ได้เดินทางเสียเงินกับการเดินทางหรือมีเกณฑ์วางแผนที่จะเอาเงินไปต่อยอดในส่วนของเงินแต่ระวังในเรื่องของการลงทุนนะคะสามดาบมันขึ้นมามีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงิน โดยใช้เหตุ หรือเสียเงินกับการโดนหลอกค่ะ สามดาบเกิดขึ้น การไว้ใจคนผิดการไว้ใจ ให้ทำเอกสารในเรื่องของการเงินแบบนี้ค่ะต้องระวังให้ดีแล้วก็เป็นช่วงที่คุณ อยากซื้ออยากได้อยากมีเอาแต่ใจขึ้นมาคุณอาจจะอยากซื้อ อะไรที่คุณอยากได้ในช่วงนี้ด้วยบางท่านอาจจะ เป็นหนี้เป็นสินในช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องของการได้เงินมาแล้วก็ เหมือนเป็นเงินผ่านมือที่จะเข้ามาในช่วงนี้ถึงจะมีเข้ามาเยอะแต่คุณก็อาจจะจ่ายเยอะเหมือนกันอาจจะจ่ายในส่วนของการอยากได้อยากซื้ออะไรแบบนั้นหรือ อาจจะเป็นการจ่ายในเรื่องของสังคมการเฉลิมฉลองการเข้าสังคมเสียเงินกับภาษีสังคมแบบนั้นนะคะ เพราะว่า ในงานของคุณอาจจะเป็นเนื้องานกับการต้องติดต่อคนเยอะๆหรือ connection ที่มันเยอะมากขึ้นวงสังคมวงกว้างต้องคอย take care กับผู้คนอะไรแบบนั้นคุณก็จะเสียเงินกับตรงนั้นแต่มันจะต่อยอดในเรื่องของงานเนาะก็มีเกณฑ์ที่ชีวิตของคุณในเรื่องของการเงินก็ยัง control ได้ดี สามารถที่จะมีเงินเข้ามีเงินออกหรือไม่ก็ เก็บเงินได้บ้าง แต่ก็อย่างที่บอกนะถ้าต้องการที่จะเป็น ให้เงินมันอยู่กับเรานานๆก็เอาไปลงทุนในส่วนที่แบบดึงออกมาใช้ไม่ได้คุณจะสามารถเก็บเงินได้แต่ถ้ายังเป็นเงินที่อยู่กับคุณอาจจะต้องเป็นเงินหมุนอาจจะไปทางอื่นอะไรแบบนั้นนะคะมันมีเกณฑ์ให้เสียเงิน ค่ะ แต่อย่างน้อยยังไงก็มีเงินเข้าเยอะค่ะในช่วงนี้เพราะว่าภพเรือนสุภะเนาะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวราหูสุภะเล็งกับราหู ดาวพระเกตเล็งราหูก็หมายถึง ไปกระตุ้นในเรื่องของการเงินที่จะมั่งคั่งการเงินที่จะเข้ามาแบบเยอะมากๆอาจจะมาจากต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลหรือถ้าใคร ทำงาน ระหว่างประเทศหรือทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของโลกออนไลน์มีเกณฑ์ได้เงินเยอะขึ้น บางท่านก็อาจจะทำคอนเทนต์เนาะได้คลิป mass คลิปไวรัลแบบนั้นก็เป็นไปได้ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามาในช่วงนี้ถึงจะเสียเงินแต่อย่างน้อยเงินก็มีให้คุณเสียมีเงินเข้ามากกว่ารายจ่าย ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรนะคะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในภพเรือนสุภะเป็นอย่างไรคะ หาสมดุล สองเหรียญขึ้นมาเนาะ ร่างกายน่าจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังปรับสมดุลกับตัวเองก็ได้อาจจะตามใจปากมากไปหน่อยเนาะอาจจะแบบช่วงนี้กำลังออกกำลังกายให้ตัวเองผอมลงอะไรแบบนั้นก็ได้ สันโดษบางท่านก็อยู่ในช่วงของการ เหมือนกับ พยายามจะกินน้อยลงพยายามจะไม่ค่อยเข้าสังคมเพราะว่าถ้าเข้าสังคมคุณก็รู้สึกว่าคุณกินเยอะดื่มเยอะอะไรแบบนั้นเนาะ แต่ว่ามันก็สุดวิสัยเพราะในเรื่องของงานยังไงคุณก็ต้องเข้าสังคมคุณก็อาจจะ balance กินน้อยลง ปฏิเสธมากขึ้นหรืออาจจะปฏิเสธว่าถือศีลอยู่อะไรแบบนั้นก็ได้ ดูคุณมีความกังวลใจกับสุขภาพของตัวเองอยู่นะ อาจจะแบบเคยหุ่นดีแล้วอยู่ๆอ้วนหรือ พักผ่อนไม่เพียงพอทำงานเยอะแล้วทำให้อ่อนเพลียแบบนั้นก็เป็นไปได้ ก็ต้องพยายามรักษาสุขภาพดีๆเนาะอาจจะนอนให้มากๆหน่อยหรือ เหมือนกับจัดสรรเวลาในเรื่องของการ ทำงานการพักผ่อนแบบนั้นให้ดี บางท่านก็เนี่ยค่ะ ไม่ไปต่ออาจจะหมายถึง อกหักรักคุดเนาะ เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรครู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจ ภาวะจิตใจภายในอาจจะดูอ่อนแอ ทำให้สุขภาพร่างกายมันแย่ตามไปด้วย แต่คุณจะ เหมือนกับ กลับมาเป็นคนเดิมได้ มีความหวังกับการที่จะได้หุ่นเดิมกลับมา สุขภาพดีกลับมา พยายาม balance กับการกินการนอนหรือออกกำลังกาย บางท่านก็อาจจะพายเรือคายักหรือ เดินทาง พยายามที่จะ balance การกินการอยู่การออกกำลังกายให้ได้ เพื่อที่จะกลับมาสุขภาพดี เพราะบางท่านรู้สึกว่า มันกังวลแล้วกับร่างกายของตัวเอง อาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะหรือไม่ก็ รู้สึกว่ามันนอนไม่พอเนาะเพราะคุณมีงานเข้ามาเยอะอย่างที่บอก ก็เป็นช่วงที่ใช้หัวสมองเยอะ คิดเยอะ แก้ไขปัญหาเยอะ ก็ ต้องปรับเปลี่ยน จัดสรรเวลาปรับเปลี่ยนการกินอะไรแบบนั้นให้ดีนะคะ เพราะคุณก็มีโอกาสจะกลับมาเหมือนเดิมได้ เพราะว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆได้ จะเจอทางออก แล้วก็ได้รับการ support หรือมีคนเข้ามาช่วยคุณในส่วนนี้ก็ได้ อาจจะเป็นคนรักคู่ครอง หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ ที่อยู่ในบ้านเดียวกันแบบนั้นก็ได้ค่ะ ก็จะกลับมาสุขภาพดีขึ้นนะคะ แต่ก็ระวังในเรื่องของความเครียดความตกกังวล เพราะมันทำให้คุณอาจจะปวดท้อง กินข้าวไม่ตรงเวลาอะไรแบบนั้นก็เป็นไปได้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ บทสรุปของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในภพเรือนสุภะ โอ้ ชัยสิงเอียะขึ้นมา สุขเกษมเงินทองมั่งคั่ง รุ่งโรจน์โชติช่วง ชีวิตที่มีความเจริญรุ่งเรือง การได้รับเงินทอง ชีวิตที่โชคชะตาฟ้าเปิด เหมือนองค์ชัยสิงเอียะค่ะ ความโชคดีจะเข้ามาหาคุณ แล้วก็ได้รับ โอกาสของการได้โชคลาภ เหมือนดวงเปิดฟ้าเปิดนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้โชคลาภได้ความโชคดีเข้ามา การเติบโตดวงชะตากำลังพลิกฟื้นนะคะ พระอังคารขึ้นมาศึกสงครามอาจหาญเด็ดขาดปะทะฝ่าฟัน พระอังคารหมายถึงการสู้การตะลุย ช่วงนี้คุณถ้าโฟกัสกับในเรื่องของงานโดดเด่นมากๆ ทำศึกสงครามชนะกับอุปสรรคต่างๆ ชนะอริศัตรูชนะกับ คู่แข่งได้ไม่ยากแล้วก็คุณดูเด็ดขาด เป็นช่วงที่ดาวอังคารส่งเสริม หรือไม่ก็เป็นช่วงที่ ดาวอังคารส่งผล ตอนนี้ดาวพระอังคารอยู่ในภพอริ คุณอาจจะบุกตะลุยช่วงนี้แล้วเกิดลาภผลเกิดเงิน ช่วงของการได้รับเงินทองด้วย เพราะดาวอังคาร ถึงจะถอยหลังเข้าอริ แต่ว่าก็มันเป็นเรื่องของการบุกเบิก ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้อย่างที่บอกเนาะอาจจะทำอะไรใหม่ๆ อาจจะ ฝัน แล้วก็โฟกัสกับมัน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ชีวิตที่มันมีความราบรื่น มันมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้หยิบยื่น โอกาสที่คุณจะต้องคว้าไว้เกี่ยวกับงานมีเข้ามาแน่นอน โปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆ ทำมาค้าขึ้นเป็นที่นิยมชมชอบเรียกโชคลาภกินไม่หมด โอ้ ธุรกิจดูเดินไปในทิศทางที่ดีมากๆ ใครทำการค้าขายในช่วงนี้ คุณจะเป็นที่นิยมชมชอบ ลูกค้าจะเข้ามาหาคุณเยอะ แล้วก็วาจาของคุณตัวของคุณดูมีเสน่ห์ ดึงดูดการพูดการเจรจาดูปิดจ็อบปิดดีลได้ มีเกณฑ์ที่ จะโด่งดังจะโดดเด่นในช่วงนี้ การเงินไม่ต้องกลัวค่ะ เงินจะเข้ามาเยอะในช่วงนี้ กินไม่หมดอยู่แล้ว คือเรียกโชคลาภในตัวคุณน่ะดูเป็นเขาเรียกอะไรอะ มหาเสน่ห์ เรียกโชคลาภ เรียกเงินทอง อะไรแบบนั้น ดวงโชคดีนะคะ พระพิฆเนศขึ้นมาอีกแล้ว การเริ่มต้นใหม่ พรเริ่มต้นศิลปะวิทยากร ขจัดปัดเป่าอุปสรรค คุณดูมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือการเริ่มต้นตำแหน่งใหม่ก็เป็นไปได้ มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวัง มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ได้รับข่าวดี การได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เกิดขึ้นก็ได้ในบางท่านนะคะ บางท่านก็ อกหักในเรื่องของความรักเนาะ กำลังฮีลใจ มีเกณฑ์ได้ความรักดีๆเข้ามา หรือการเริ่มต้นอะไรของคุณก็แล้วแต่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ดวงเปิดฟ้าเปิด ขอให้คุณลงมือทำ ดาวพระอังคารขึ้นมาแล้ว หมายถึงคุณจะมีอารมณ์ของการอยากไฟท์อยากสู้ อยากลุย อยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จ อยากจะทำให้ ธุรกิจเติบโตอะไรแบบนั้นจะเกิดขึ้น ดาวพระ เกตจะเข้ามากระตุ้นในส่วนนี้ด้วย คุณจะเข้าสังคม คุณจะเจอคนเยอะขึ้น คุณจะมี connection มากขึ้น คนจะรู้จักคุณ แล้วก็คุณจะดูโดดเด่นโด่งดังแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ได้งานใหม่ๆ ได้ปิดจ็อบปิดดีลได้ ได้ต่อสัญญาเซ็นสัญญาได้ ได้คู่ค้าคู่สัญญาได้ค่ะ ก็มีเกณฑ์จะก้าวข้ามผ่านปัญหาได้ในบางท่านจะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวของคุณนะคะ ความเก่งความสามารถของคุณจะฉายแสงในช่วงนี้ คุณดูมีการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ได้รับ ผลดีแล้วก็ การเติบโตในเรื่องของงานจะเกิดขึ้นค่ะ ดวงเปิดฟ้าเปิดสิ่งดีๆกำลังเข้ามา แล้วก็โชคชะตาของความสุขกำลังเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมและฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ให้ทิปให้ thanks หมอหนิงด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ